รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ผิดมากไหมที่อยากได้ความสำคัญ เมื่อสิ่งเหล่านั้นเคยเป็นของฉันเรื่อยมา เจ็บปวดแค่ไหนการไม่อยู่ในสายตา ทุกอย่างฟ้องว่ากำลังจะเสียเธอไป จะให้ฉันทนดูเธอมีใครทนดูเธอกับเขายังคุ้นเคยไม่ให้ทำอะไรเลยฉันก็คงทนไม่ไหว รักเธอแทบเป็นแทบตายแต่เธอกลับหายใจเป็นเขา ให้ยืนคนที่รักให้เขาเปล่าๆเป็นเธอจะยอมทำไมถ้าฉันมันเลวที่ห่วงที่อยากจะทวงคืนหัวใจ ฉันก็ยอมให้มองว่าใจร้ายแต่จะไม่ยอมให้ใครได้ความรักเธอ เจ็บและเหงาตอนเธอมีเขาข้างกัน เมื่อที่ตรงนั้นควรมีแค่ฉันข้างเธอ ต้องมาเรียกร้องความเป็นเจ้าของในตัวเธอ ทั้งที่เคยได้เป็นเจ้าของหัวใจ จะให้ฉันทนดูเธอมีใครทนดูเธอกับเขายังคุ้นเคยไม่ให้ทำอะไรเลยฉันก็คงทนไม่ไหว รักเธอแทบเป็นแทบตายแต่เธอกลับหายใจเป็นเขา ให้ยืนคนที่รักให้เขาเปล่าๆเป็นเธอจะยอมทำไมถ้าฉันมันเลวที่ห่วง ที่อยากจะทวงคืนหัวใจ ฉันก็ยอมให้มองว่าใจร้ายแต่จะไม่ยอมให้ใครได้ความรั กเธอ ขาดเธอสักคนวันนี้ฉันคงจะสิ้นใจ
ดาว ในเมื่อเองยอมคุณหารได้ เองก็ต้องเป็นของข้าได้เหมือนกัน
มึงย่ำยีกูอย่าอยู่เลยมึง
ดวงตาเองมันเหมือน
เหมือนใครวะ
นางเดือนเลยพระพาสิ
แกควรจะยกมือไหว้ฉันสะบัดเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าฉันนี่แหละ เป็นเมียของคุณหาร
คนงานปากน้ำโพของมาส่งครับ มีบัญชีสินค้าด้วยครับ
ก ลอ ก
ลายมือนี้มัน
ลายมือใครเหรอพี่กล้า นี่จดหมายใครเหรอ พี่กล้า พี่กล้า ไม่เห็นอยากจะรู้เลย
นี่สายฝน เงียบๆหน่อยได้ไหม เจ้าไม่เห็นเหรอว่าพ่อทำงานอยู่
คุณพ่อ
น้องกล้าที่คิดถึงยิ่ง ตอนนี้พี่อยู่ที่ปากน้ำโพ อาศัยอยู่กับคนรู้จักของสินแสเทียน อยู่ดีกินดีไม่ลำบาก แต่คิดถึงน้องกล้าใจจะขาด อยากจะกอดไว้แนบอก พี่นั่งมองคุ้งน้ำยามอาทิตย์อัสดง มันเหงาวังเวงจนจับขั้วหัวใจ คงจะดีไม่น้อย หากน้องกล้าได้มานั่งอยู่ณที่แห่งนี้กับพี่ แม้จะเป็นเพียงความคิด แต่พี่เองก็สุขหัวใจทุกครั้ง เมื่อนึกถึงภาพที่น้องกล้าเดินเข้ามาหา เราสองคน นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินร่วมกัน พี่หยก คิดถึงน้องกล้า ราวกับว่าหัวใจจะขาดรอน หากไม่ได้เห็นหน้า ขอให้ความคิดถึงของพี่หยก ลอยไปตามลมเจ้าพระยา พัดสู่น้องกล้า ราวกับว่าพี่หยกกำลังกอดน้องกล้าแนบใจ
พี่กล้าทำอะไรอ่ะ
มันเรื่องของพี่ ทำไมน้องสายฝนชอบยุ่งเรื่องคนอื่นนัก ที่น้องสายฝนถ่อมาถึงนี่ คงอยากจะมาเฝ้าผู้ชายละสิ
รู้ทันอีก ใช่ แล้วทำไมอ่ะ
โถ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 น้องสายฝน พี่กล้าว่าอย่าเข้ามาเลยจะดีกว่า ในนี้หนอนร่านมันเยอะ น้องสายฝนจะคันเอาเปล่าๆอ๋อ พี่ลืมไป น้องสายฝนคงจะไม่รู้สึกอะไร เพราะน้องคงคุ้นเคยกับตัวร่านเป็นอย่างดี <laughs>
พี่กล้ากลับมาบอกก่อนสิว่าตัวร่านมันคืออะไรอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับใครหมด เร็ว
เฮ้ยอะไรกันวะ ไอ้พวกหมาหมู แน่จริงมึงมาสู้กับกูตัวต่อตัวสิวะ
ท้ากูเรื่อยแก
เอาสิวะ ทุย
นิดมากนะ
อย่าทำอะไรเอาไว้นะ
หลบไปอยู่ข้างหลังดีกว่าเขาสวย
ไม่
มึงเฮ้ย
กูไม่กลัวพวกมึงหรอกเว้ย ไอ้พวกเมียหึงผัวมาเที่ยวนางรอมอ่ะกูปราบมานักต่อนนักแล้ว มึงต้องการอะไรมึงก็พูดมาสิมึงมาพยักหน้าเนี่ยเหมือนหมาผงกหัวเลย เพราะสันดานแบบนี้ไงผัวมึงถึงได้เบื่อ นี่คงเหี่ยวจนยานไปหมดทั้งตัวแล้วเลยสิ
เฮ้ย โรงน้ำชาพวกมึงแย่งลูกค้ากู พวกมึงต้องออกไปจากที่นี่นะไม่อย่างนั้น ชีวิตพวกมึงอยู่ไม่เป็นสุขแน่ เฮ้ย จัดการ
อย่านะจะทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย อยากเป็นไก่ย่างไงวะ เฮ้ยไป เฮ้ย กลับพระนครไปซะ กลับเมืองจีนไปได้ยิ่งดี ถ้าพวกแกยังดื้อด้านอยู่ที่นี่ต่อไป คราวหน้าจะไม่ใช่แค่นี้แล้วนะ แม้แต่ชีวิตของพวกแกก็จะไม่เหลือด้วย เข้าใจไหม
ไม่เป็นไรนะเอาเว้ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเอาเว้ยเองนะ
เดี๋ยวฉันจะมาพบเจ้าคุณพ่อสักนิดนึง เจ้าคงไม่รีบร้อนกลับอะไรใช่ไหม
เชิญคุณบุตรเถอะเจ้าค่ะ
เป็นอะไรไปหรือ ตั้งแต่กลับมาจากใต้ล่าเจ้าดูเศร้าๆ ไปพบแม่เจ้าเป็นอย่างไรบ้างล่ะแม่เดือน
อย่าเรียกแม่เดือนสิเจ้าคะ เดี๋ยวใครมาได้ยินเข้า บอกไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ
งั้นก็ดีละ เดี๋ยวตามเราเข้าไปข้างในนะแม่เดือน เอ้ย ตะวัน
บ่าวขออนุญาตรออยู่ข้างนอกดีกว่านะเจ้าคะ
เจ้าต้องพูดว่าขอรับสิถึงจะถูก เดี๋ยวใครได้ยินเข้าไง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ขอรับ
งั้นเราเข้าไปก่อนนะ
เจ้าค่ะ
ตึกเมื่อสักครู่นี้คือตึกฝ่ายยวดยานพาหนะนะขอรับคุณหาร วันนี้กับผมพาคุณหารเดินดูพื้นที่ในกระทรวงแค่นี้ก่อนนะขอรับ
คุณหาร
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวกระผมขอเดินต่อสักหน่อยนะครับ
ได้เลยขอรับ งั้นกระผมขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะขอรับ
มีอะไรให้เราช่วยไหมขอรับ มาติดต่อราชการหรือ ทำไมไม่พูด นี่ ถ้าไม่พูดจะรู้เรื่องไหม นี่เจ้า
อันที่จริงหอนางลมก็ไม่ใช่สถานที่ควรมี แต่มาเผาไล่กันแบบนี้มันก็ไม่สมควร คุณบุหงา
บทคนมันจะคันขึ้นมาเนี่ย มันไม่เลือกเวลาหรอกนะเจ้าคะ หรือว่าคุณพี่ไม่เคยคัน
ถ้าฉันมันเลวที่ห่วง ที่อยากจะทวงคืนหัวใจ ฉันก็ยอมให้มอง